ถวายที่ผู้มีงาข้างเดียวน้อมรับราชบุตรผู้ยิ่งใหญ่นามองค์ฤาษีคเนศเทพพระเจ้าแห่งความสำเร็จโอมกังกนปฏิเยโมดิยาโอมกังกนปูเตโมดิยา โอมสีคเนคเนสายะโอมนะโมนะมหา พระผู้มีเสียนเป็นคชสาร มหาเทพผู้ทรงประทาน บันดาลพรชัยมงคล พระพิฆเนศเสด็จทั่วทุกแห่งหน สถิตทั่วลาสากล บันดลให้ความโชคดี พระผู้เป็นเทพแห่งศาสตร์และศิลป์เป็นครูเหล่าศิลปิน ทั่วธานินพื้นปัทภี พระเป็นยอดผู้กตัญญูกตเวที ทรงอยู่เหนือคนและพี่เทพผู้มีปัญญา ญาณ
โอมสีคเนศสายานามหัต กราบองค์เทวา พระองค์ผู้ทรงสร้างสรรค์ผู้ทรงเมตตา ทรงแก้ปัญหาสารพัน ในโลกมนุษย์สวรรค์ เหล่ามารพ่ายแพ้ ฤทธี
พระผู้มีเสียนเป็นคชสาร น้อมนบนมัสการด้วยญาณและบา รมีขอพระจงช่วย อำนวยพรให้โชคดี เทิดทูนอยู่เหนือเกสีเทพผู้มี งาข้าง เดียว
ในช่วงนี้นะฮะท่านหนึ่งท่านใดที่ มีความศรัทธาในองค์พระศรีคเนศวันนี้ขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าวันมหาคณปติ แห่งองค์พระพิฆเนศเป็นวันสำคัญที่สุดแห่งพระองค์ ให้ทุกคนทุกท่านนะครับตั้งจิตภาวนาขอพร ต่อองค์พระกชานันนามแห่งองค์พระพิฆเนศ โอมศรีคเนศสายนามหัต กราบองค์เทวา พระองค์ผู้ทรงสร้างสรรค์ ผู้ทรงเมตตา ทรงแก้ปัญหาสารพัน ในโลกมนุษย์สวรรค์ เหล่ามารพ่ายแพ้ ฤทธี
พระผู้มีเสียนเป็นคชสาร น้อมนบนมัสการด้วยญาณบารมีขอพระจงช่วยอำนวยแต่ความโชคดี เทิดทูนอยู่เหนือเกสีเทพผู้มี งาข้างเดียว ขอพระจงช่วยอำนวยแต่ความโชคดีเทิดทูนอยู่เหนื
โอมกังคณปติเยปะปะ
อเกส
โมริยาโอมกังคณปติเยปะปะ
ี เทพผู้
โมริยาโอมกังคณปติเยปะปะ
มี งาข้า
โม
งเดี
ริยา
ยว โอกังกรปติเยโมเนีย ถวายชวาน้อมรับราชบุตรผู้ยิ่งใหญ่ น้าเป็นองค์เสด็จพ่อสามตานารายณ์เธอ โอมสีคเนคเนศาสยาโอมนโมนมหา สีคณีคณีสายะนะมะโอม
บัดนี้จะได้นอบน้อมบูชาอารตีถวายไฟอัคนีเป็นเทวบูชา
เนคชาเดวาเนคชาเนคชาเดวาเนคชา เนบา พระศรีคเนศ เสด็จลงมา
ขอบวงสรวงพระเทวาธิบดีพระพิฆเนศจตุรถีอดิศรมีพระเศียรเป็นคชาริธิรรทางอมรต่างนอบอบนบจบบูชาท่านทรงมุกสิกราชเป็นพา องค์เทวาทรงประเปรื่องเรื่องยศธา บทอิศวรนอนแนวแนพระแม่อุมาได้พรมาให้เป็นเดิงถึงก่อนใคร โอมกังกนปฏิเอปะปะ
โมเดีย
โอมกังกนปฏิเอปะปะ
โมเดีย
โอมกังกนปฏิเอปะปะ
โมเดีย
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ในวันนี้ขอบูชาสักการะคเนชาเกียรติกุญชรดังเคหา มาประทับบนวิมานสารเพียงตาพระบิดาจงประสิทธิพระยพร
แม้พิธีใดกล่าวเชิญท่านก่อนจะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์วิจิตรใสตามตำราว่าทุกอย่างกระจ่างใจ เชิญเทพไทยพิฆเนศเกตโลกา
แม้นพิธีใดกล่าวเชิญพ่อก่อนจะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์วิจิตรใส ตามตำราว่าทุกอย่างกระจ่างใจ เชิญเทพไทยพิคเนศเกตโลกา
ในวันนี้ขอบูชาสักการะคเนชาเกียรติกุญชรดังเกหา มาประทับบนวิมานสารเพียงตาพระบิดาจงประสิทธิ์พิพีพร วันนี้ก็บูชาอีกหนึ่งองค์นะฮะพระแม่เลื่อมไลวัน ปางหนึ่งแห่งจระเข้